สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Bernardo silva ปีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทางเกมเขาก็ให้เลือกตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะเลือกตัวอะไรนะตอนแรก ซึ่งผมก็มาเลือก Bernardo silva นี่แหละ ซึ่งผมก็แลกเอาไปแล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ Bernardo silva นะครับเขาก็มาในร่างของ Show time นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับ หรือว่าภาษาไทยก็เป็น Playmaker ตัวทำเกมนั่นแหละ แล้วก็สกิลของเขานะครับ ก็มีมาให้ครบอยู่นะ ก็มีพวก Double Touch Long Range Curler Long Range Shooting One Touch Pass นะครับ แล้วก็มี Visionary Pass นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอ่านว่าอะไรนะ แล้วผมก็จะเอา Bernardo silva เนี่ยมาเล่นในตำแหน่ง SS นะครับ ซึ่งผมก็ไปสุ่มตำแหน่งมานะครับ กว่าจะสุ่มได้นะ หมดไป 10 กว่าอันนะแล้วก็การอัพนะครับ ผมก็จะกดอัพเป็น auto ไปเลยนะ ผมก็อัพอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก อัพ auto ไปค่าพลังมันก็ถือว่าครบเครื่องดีนะครับ แล้วเขาก็จะมีให้ใส่ boost 2อันนะครับ อันที่ 2ผมก็จะใส่เป็น passing นะ ซึ่งใครจะใส่เป็น shooting ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หลังจากที่ผมไปลองเล่นมา แล้วเดี๋ยวก็ไปดูไฮไลท์ของ Bernardo silva ที่ผมเอาไปเล่นใน rank มาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยครับ มาครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่แฟรงค์ไลการ์ดให้เอ็มบัปเป้ครับ ให้เบลแล้วแทงมาที่แบนโดยิงหลุดออกไปครับ โอ้โห ไม่เป็นอะไรครับ มาต่อที่ Bernardo ทำชิงเอ็มบัปเป้แล้วก็แทงมาที่เบลซัดโอ้โห ยังติดฟานไดครับลูกนี้แล้วก็มาจังหวะต่อเนื่องกันเลยนะครับ เปิดมุมไปที่เดวี่ให้มา Bernardo ยกขึ้นมาเบลมงโอ้โหมงไปตรงตัวคาซิยาครับเอ็มบัปเป้ครับให้มาที่ Bernardo แล้วก็เอ็มบัปเป้ก็คืนไปให้ที่ Bernardo ครับ แล้วก็เลี้ยงหลบมาเองได้ยิงยังติดเซฟครับ แล้วก็เบลซ้ำเข้าไปเรียบร้อยครับ บอลอยู่ที่พี่เป้อีกแล้วครับ แล้วก็ให้กลับหลังมา เบลให้มาที่ Bernardo กระชากหลบแล้วยิง โอ้เซฟอีกแล้วครับ ไม่รู้พี่แกเขาจะเซฟอะไรนักหนา ซีลินสกี้ให้มา Bernardo แล้วก็แทงไปที่เอ็มบัปเป้หลุดแล้วครับเอ็มบัปเป้คืนมาที่ Bernardo ยิงเสาไกลเรียบร้อยครับ 1-0 บัปเป้ speed ขึ้นมาครับติด แล้วก็โดนเสียบได้จุดโทษครับจังหวะนี้ ผมก็จะให้ Bernardo ยิงนะ ค่าพลังยิงแค่ 74 เอง แต่ก็น่าจะยิงเข้าแหละ แล้วก็ยิงไปที่ซ้ายบนครับ เรียบร้อยครับพุ่งนะ เป็นประตูไปแล้ว Bernardo เลี้ยงบอลอยู่หน้ากรอบครับ แล้วก็ยิงไกลเรียบไม่เข้าครับซีลินสกี้เปิดขึ้นมา Bernardo โหม่งยังติดเซฟอีกครับ โอ้โห เกมนี้ผมก็ชนะไปได้ 2-1 นะครับ บอลอยู่ที่ Bernardo แล้วก็พลิก แล้วก็เปิดมาที่เบลครับ speed มาแล้ว ยิงด้วยซ้ายเสาแรกไม่เข้าครับ ติดเซฟ มาที่จังหวะเตะมุมอีกแล้วครับ ให้มาที่เจ้าเนเวสแล้วก็ Bernardo ปั่นโค้ง โอ้โห สุดสวยแล้วครับลูกนี้ ปั่นเข้าเสาไกลครับ บอลมาที่นูนเยสครับ แล้วก็ Bernardo แทงมาที่นูนเยสหลุดไปแล้ว แล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับ อ้าวซิลินสกี้ดักได้ครับ แล้วก็เจ้าเนเวส Bernardo ให้มาซิลินสกี้ แทงหลุดมาแล้วก็ยิงเสาไกลเรียบร้อยครับ เข้าสามเหลี่ยมไปแล้ว โยนมาที่คุนเด้เคลียร์ไปได้ซิลินสกี้แย่งโหม่งมาได้ครับมาที่นุนเยส และ Bernardo แทงไปที่เบลนะครับ speed มาแล้ว ปั่นบิด curler เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดสวยเลยลูกนี้ แล้วก็ Bernardo แทงมาที่นูนเยสอีกรอบ แล้วก็นูนเยสก็เสียบอลไปนะครับ แล้วเขาเคลียร์ก็จบเกม ผมชนะ 4-2 นะครับ ก็สำหรับ Bernardo นะครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้นะ ผมก็เล่นไป 3 ตา ก็ยิงไป 4 แอสซิสต์ไป 2 นะครับ ก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมได้เยอะดีนะ ยิงได้เยอะกว่าแมตช์ที่ลงไปอีก สำหรับใครที่ยังไม่ได้เลือกในแพ็คนะครับ ก็ผมก็แนะนำนะ Bernardo Silva ผมถือว่ามันน่าจะโหดสุดในแพ็คแล้วแหละ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ Bernardo silva เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ